โจทย์ให้หาอัตราการถ่ายเทความร้อนรวม ซึ่งจะประกอบด้วย sensible heat QS หรือและก็ latent heat หรือความร้อนแฝง QL แล้วก็ให้หาอัตราการกลั่นตัวของไอน้ำ เมื่อมีอากาศอุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส dry bulb ความชื้นสัมพัทธ์ 60% ไหลผ่าน cooling coil ด้วยอัตราการไหล เชิงปริมาตร 25 ลิตรต่อวินาที ซึ่งก็เป็นตัวแปร V dot ในโจทย์ข้อนี้ก็จะมีคอยล์เย็น แล้วก็มีอากาศไหลผ่าน โดยโจทย์เนี่ยจะกำหนด property ขาเข้าและออก แล้วก็กำหนดอัตราการไหล โดยเปลี่ยนหน่วยจากลิตรต่อวินาทีก็จะเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็คูณ 10 กำลังลบ 3 ทางเข้ามีอุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส 60% ส่วนทางออก อุณหภูมิก็จะถูกลดลง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ RH ก็จะเป็น 95 ก็จะมีน้ำที่ถูกกลั่นตัวที่คอยล์เย็น โดยความร้อนที่ถูกดึงโดยคอยล์เย็นเนี่ยจะประกอบไปด้วยความร้อนสัมพัทธ์และก็ความร้อนแฝง เมื่อมาดูไซโครเมตริกชาร์ตทางเข้าอุณหภูมิ 30 องศากับ 60% เราก็ระบุจุดลงบนไซโครเมตริกชาร์ตได้นะครับ ก็เป็นจุดทางเข้า ส่วนทางออกเนี่ย 12 องศา 95% RH เราก็กำหนดได้เช่นเดียวกัน เมื่อกำหนดจุดลงในไซโครเมตริกชาร์ตได้แล้ว เราก็จะสร้างเส้นทางว่า cooling coil เนี่ยมีเส้น process อย่างไร ในหลักการ cooling coil เนี่ยก็จะเป็น process ที่ลดความชื้นแล้วก็ลดอุณหภูมิ โดยจุดตัดของเส้นที่ความชื้นลดลงกับเส้นอุณหภูมิลดลงก็คือเป็นจุด A เมื่อเราดูค่าของ enthalpy ที่จุดทางเข้า ก็จะหาค่าได้ 71 กิโลจูลต่อกิโลกรัม dry air ส่วนทางออก เราก็ได้ว่าเท่ากับ 33 ก็จะเป็น HI แล้วก็ HO แต่หน่วยอย่าลืมว่าหน่วยเนี่ยเราได้ออกมาเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม ของอากาศแห้ง นะครับ ที่จุด A เนี่ย เราก็จะได้ enthalpy ที่จุด A เท่ากับ 51.5 หน่วยก็เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม dry air เช่นเดียวกัน จากการกำหนดจุด นะครับ ทางเข้ากับทางออกเนี่ย enthalpy ที่แตกต่างเนี่ยก็คือ Q total หรือ QT นะครับ อันนี้ยังต่อมวลอากาศแห้งอยู่ ความแตกต่างระหว่าง HA กับ HO เนี่ยก็จะเป็น sensible heat นะครับ ส่วนความแตกต่างของ HI กับ HA ก็จะเป็น latent heat นะครับ แต่ยังต่อมวลอากาศแห้งอยู่ คราวนี้เราก็จะหาค่าโอเมก้าของอากาศทางเข้าก็จะได้ 16 กรัมต่อกิโลกรัม dry air นะครับ ส่วน ทางออก เราก็จะได้เท่ากับ 8.3 นะครับ กรัมต่อกิโลกรัม dry air เนื่องจากโจทย์เนี่ยเราต้องทราบค่า specific volume นะครับ ซึ่งเราใช้ทางเข้าเป็นหลัก เราจะได้ 0.88 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม dry air จาก property ที่เราได้ทั้งหมดเราก็ เริ่มคำนวณด้วยการหาค่าอัตราการไหลเชิงมวล ของอากาศ เนื่องจากเรารู้อัตราการไหลเชิงปริมาตร นะครับ ทางงานปรับอากาศส่วนใหญ่เนี่ยเราจะวัดได้ก็คืออัตราการไหลเชิงปริมาตร ซึ่งโจทย์ก็จะบอกเท่ากับ 25 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตร หรือลิตรต่อวินาที นะครับ เราก็หาร specific volume เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราทราบ อัตราการไหลเชิงมวล ซึ่งก็จะเท่ากับ 28.41 คูณ 10 กำลังลบ 3 หน่วยตอนนี้เราก็จะได้หน่วยกิโลกรัม dry air ต่อวินาทีแล้วนะครับ เพราะ property ต่างๆเนี่ยมันต่อกิโลกรัมของอากาศแห้ง ตอนนี้เราทราบ อัตราการไหลเชิงมวลของอากาศแห้งแล้ว ก็มาหาอัตราการกลั่นตัว ก็จะเท่ากับอัตราการไหล เชิงมวลของอากาศแห้งคูณค่า โอเมก้าทาง เข้าแล้วก็ลบทางออก นะครับ ซึ่งจากการหาค่าจาก psychrometric chart เราก็ได้ว่าทางเข้าเท่ากับ 16 ทางออกเท่ากับ 8.3 นะครับ ก็คูณ 10กำลังลบ 3 เพราะเราได้หน่วยเป็นกรัม คูณ 10กำลังลบ 3 ก็เป็นกิโลกรัมต่อกิโลกรัมอากาศแห้ง เมื่อคูณกันแล้วเราก็จะได้ค่าของอัตราการไหลของน้ำที่ถูกกลั่นตัวเท่ากับ 218.8 คูณ 10กำลังลบ 6 กิโลกรัมต่อวินาที ก็เป็นหน่วยกรัม ก็จะได้ 0.22 กรัมต่อวินาทีนะครับ คราวนี้มาหา sensible heat sensible heat ก็จากสูตรถ้าเราทราบ enthalpy เราก็จะใช้สมการอัตราการไหลเชิงมวลคูณกับความแตกต่างของ enthalpy นะครับ ก็จะใช้ระหว่างจุด A กับจุด O ทางออก เพราะฉะนั้นเมื่อแทนค่า m dot a แล้วก็ enthalpy ของจุด A กับจุด O เราก็จะได้ว่าค่า sensible heat ได้เท่ากับ 525.59 คูณ 10กำลังลบ 3 กิโลจูลต่อวินาทีนะครับ ก็กิโลจูลต่อวินาทีก็จะเป็นกิโลวัตต์นะครับ ก็เท่ากับ 0.26 กิโลวัตต์ เช่นเดียวกันกับ latent heat latent heat ก็จะเท่ากับอัตราการไหลเชิงมวลนะครับ คูณกับความแตกต่างของ enthalpy ของอากาศทางเข้ากับจุด A ซึ่งเมื่อแทนค่าอัตราการไหลเชิงมวล แล้วก็ค่า enthalpy ที่ทราบค่าแล้วนะครับ เราก็จะทราบว่า latent heat นะครับที่ถูกดึงไปโดยคอยล์เย็น ก็จะมีค่าเท่ากับ 554 คูณ 10กำลังลบ 3 กิโลจูลต่อวินาที หรือเท่ากับ 0.554 กิโลวัตต์ คราวนี้ความร้อนรวมก็จะเท่ากับ latent heat บวกกับ sensible heat นะครับ ก็จะเท่ากับ จุด554 บวกกับจุด526 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าคอยล์เย็นตัวนี้เนี่ยมีความร้อนถ่ายเทจากอากาศไปหาคอยล์เย็นเท่ากับ 1.08 กิโลวัตต์ คราวนี้มันมีการหาค่าอัตราการถ่ายเทความร้อน ด้วยการประมาณ ใช้ความหนาแน่นเฉลี่ย จากที่หามาเมื่อกี้เนี่ยเราต้องใช้จุดหนึ่งเป็นตัวหา specific volume แต่ถ้าเราใช้ความหนาแน่นเฉลี่ยเป็นตัวหาเพื่อที่จะไม่จำเป็นจะต้องไปหาค่าอัตราการไหลเชิงมวล และใช้อัตราการไหลเชิงปริมาตรคำนวณเลย ก็จะมีความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ โดยสมการที่จะหาค่า sensible heat ก็สามารถหาได้จากสมการ 1.23 คูณอัตราการไหลเชิงปริมาตรเลยนะครับ แล้วก็เอาอุณหภูมิที่แตกต่างระหว่างทางเข้าทางออกมาใช้ ก็จะสะดวกดีเราก็จะได้ค่า sensible heat เลยนะครับ เพราะกรณีนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาค่าอัตราการไหลเชิงมวลนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องหาสมบัติหรือ enthalpy ที่จุด A นะครับ ก็จะสะดวก เนื่องจากสมัยนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือในการคำนวณหาค่าของโอเมก้าได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถหา latent heat ได้จากสมการ 3055 คูณกับอัตราการไหลเชิงปริมาตร แล้วก็ความแตกต่างของค่า specific humidity ทางเข้าลบทางออกนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ว่า latent heat จากสมการนี้ก็จะได้เท่ากับ 0.588 กิโลวัตต์ ซึ่งจะเห็นว่าใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันทั้ง sensible heat แล้วก็ latent heat ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยจะมีความผิดพลาดเล็กน้อย